สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ที่วันนี้กำลังมองหาของเล่นใหม่ๆนะคะ เอามาเอ่อเรียกว่าสร้างความบันเทิงหลั่นล้าให้กับตัวเองนะคะ วันนี้ค่ะขอแนะนำของเล่นแปลกๆใหม่ๆที่ interesting ในไตรมาสนี้นะคะ นั่นก็คือแทมทะแดม โน้ตสามนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวให้กับทุกท่าน เอาใช้คำว่ารีวิวหรือเปล่า จะมาให้ดูนะคะว่าโน้ตสามเนี่ยนะคะ มันใช้ยังไงนะคะ ตัวนี้ก็คือปากกา S Pen นะคะ เรียก S Pen หรือเปล่าเอ่ยนะคะ สำหรับโน้ตสามนะคะ จะมีฟีเจอร์เด่นๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกว่าอันดับแรกนะคะ ก็คือในเรื่องของ Camera นะคะ ก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะคะ มันเป๊ะเวอร์ชัดมากนะคะ อ๋อหือเสียงก็ยังสะใจเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับทุกๆ ซัมซุงที่เราได้ใช้เสียงกันนะคะ มันแบบว่าชัดมากแต่ว่าในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในส่วนตัวแล้วคิดว่าตัวนี้มันมันเป็นอะไรที่ใช่มากนะคะสำหรับตัวตัวนี้นะคะก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะ <laughs> สองหมื่นกว่าๆนะคะ ก็เวลาใช้แล้วมันดูโอเคมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ มันน่า love มากนะคะสำหรับตัวโน้ตสาม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะใช้ในตัวโน้ตสามนะคะ ก็ไปเล่นได้นะคะตามศูนย์ Samsung นะคะ หรือว่าศูนย์ ดี แท็ก ก็ได้เอ่อ True Move ก็ได้นะคะ มีหลายศูนย์ให้เราได้ไป เล่นกันนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์เด่นอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือนี่ค่ะ แอปพลิเคชัน แอปมือถือนั่นเอง <laughs> เอ้ย แอปไฟฉายนั่นเอง <laughs> นะคะ มันแจ่มมากแหลมเลยแหลมเลยจ้า ไม่เห็นนะคะ มันเลิศมากชอบค่ะชอบปลื้ม มันเป็นอะไรที่ดูแล้วโอเคมากเลยสำหรับ โน้ตสามนะคะ พอชักออกมาปุ๊บจักมันก็จะสามารถโน้ตได้เลยนะคะ แล้วปากกาลื่นมากใช้ดีนะคะ ใช้ดีบอกต่อ เอาละค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะไปซื้อมาเล่นกันได้นะคะกับสำหรับโน้ตสาม Samsung ในไตรมาสนี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ